โจโฉ รัฐบุรุษสีเทา บทที่สาม ลับลวงพราง
นับจากวันนั้นโจโฉก็เริ่มสร้างผลงานให้ตั๋งโต๊ะจนเป็นที่ประจักษ์ทำให้ตั๋งโต๊ะชื่นชมในฝีมือการทำงานของโจโฉเป็นอันมาก ถึงกับเอ่ยปากชมต่อหน้าบริวารอยู่บ่อยครั้ง และทุกครั้งที่โจโฉได้มีโอกาสเข้าออกเรือนพักของตั๋งโต๊ะ โจโฉจะจดจำทางเข้าออกและช่วงเวลาต่างๆที่ตั๋งโต๊ะทำกิจวัตร
เช้าวันหนึ่ง เมฆเทาทึบคลุมเหนือเมืองหลวง โจโฉในชุดคลุมยาวสีคราม ขี่ม้ามาถึงเรือนของตั๋งโต๊ะ ตามคำสั่งเรียกพบ ครั้งนี้โจโฉมาพร้อมห่อผ้าสีดำและกล่องกำไลหยกมีค่า โจโฉมาช้ากว่าที่นัดหมายเล็กน้อย ตามที่เขาวางแผนไว้ เพื่อเขาจะได้เป็นคนสุดท้ายที่จะได้พบตั๋งโต๊ะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผน ขุนนางอื่นๆต่างก็เดินทางกลับไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นในห้องรับรองจึงมีเพียงโจโฉ ตั๋งโต๊ะ และลิโป้ เหตุใดวันนี้มาช้านัก ตั๋งโต๊ะเอ่ยถาม โจโฉตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพ ม้าที่ข้าน้อยขี่อยู่เกิดป่วยกระทันหัน ข้าน้อยพยายามหาตัวใหม่ก็ยังไม่ได้ จึงมาช้าหน่อยขอรับ ตั๋งโต๊ะหัวเราะหึหึแล้วหันไปสั่งลิโป้ เมื่อวานข้าได้ม้าจากเมืองซีหลงตัวหนึ่ง เจ้าจงนำม้ามาให้โจโฉขี่ตอนกลับเถิด ลิโป้คำนับแล้วเดินออกจากห้องไป ท่านมหาอุปราช วันนี้ข้าน้อยได้นำของมีค่าควรเมืองมามอบให้ท่าน กล่าวจบก็ล้วงเหยียบกล่องกำไลหยกออกมาส่งให้ตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะแน่มีความระแวงโจโฉ แต่ได้ท่าทีอ่อนน้อมของโจโฉ บวกกับกำไลหยกที่เขานำมามอบให้ ความระแวงลดลง หยิบกล่องกำไลหยกออกพลิกดูอย่างละเอียด โจโฉอาศัยจังหวะนี้ล้วงมือจะหยิบกระบี่สั้นออกมา แต่คนกำหนดมิสู้ฟ้าลิขิต ลิโป้กลับเข้ามาในจังหวะเดียวกับโจโฉกำลังล้วงกระบี่สั้นพอดี สายตาของลิโป้สบกับเขาเพียงเสี้ยววินาที แต่ราวกับรู้ทันทุกอย่าง โจโฉเปลี่ยนท่าทีแทบไม่ทัน ยิ้มบางๆ แล้วยื่นกระบี่สั้นให้แก่ตั๋งโต๊ะ กระบี่สั้นนี่มีชื่อว่ากระบี่เจ็ดดาว ซึ่งฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฮั่นยุคแรกได้สร้างไว้ มันเป็นสมบัติล้ำค่าที่ตระกูลของขน้อยเก็บรักษาไว้ ซึ่งขน้อยเห็นว่ามันสมควรอยู่กับผู้มีบุญบารมีอย่างท่านมหาอุปราช มากกว่าที่จะอยู่กับตระกูลอันต่ำต้อยของขน้อย